กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อจริง ๆ เราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับ อย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะดีๆ ที่จะบอกทุกคนอยู่ แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
อ่ะรู้เลยเนาะ กับภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนเอ่อคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับ แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับ แล้วก็ตามตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อจริง ๆ เราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับ อย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะดีๆ ที่จะบอกทุกคนอยู่ แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมพี่ไบร์ทหลังจากเห็นภาพออกมา
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือยังไง
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
เอ่อไม่ครับ จริง ๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับ เราใช้ชีวิตกันปกติมากครับ คือถ้าถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ยผม
เอ อ
ผมแค่เอ่อเรียกว่าไงอะผมผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุด
กับความ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอคะ
อะไรนะครับ
มัน
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่เอ่อครับเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกัน
อ่า
ละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเราครับ
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เหรอพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาถึง
ครับ
ไปโดนเขาตกได้ยัง
ตอนนี้
เรา
ไงครับ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับ ผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขาเขาก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายเอ่อ Together the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สึกที่ใจคอกันดี ส่วนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆ ก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับ แล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ประทับใจอะไรเขาเขาถึงแบบอยากจะข้ามโปรเจกต์
ทุกอย่างเลยครับ
ว้าว
ผม
เออเออทุกอย่างคือ
ผม ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับ ที่อยู่ด้วยกันครับ แล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักครับหมายถึงว่าผมผมผม
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอครับ ผม happy มากๆครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ส้มเขินทำไม
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นด้วยมั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผม ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่สนิทที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย
ระยะเวลาการเข้าข้ามข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนแล้วหรือไปกี่ปีแล้ว
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเราเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าว่าเราสองคนคือ คือคนที่ดีต่อกันจริง ๆ แล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ จริง ๆ น่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้ว <laughs> อะไรเงี้ย
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไปเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไหมยังไง
เอ่อผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน ทุกเรื่องมีสองด้านครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรเงี้ยครับผม ผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ได้ครับ
แล้วไบร์ทไบร์ทรู้ไหมว่านี่ไบร์ทเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
อืมผม คือ คือจริง ๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม ผมอยากเป็นคนพูดเอง แต่ว่า พอมันมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่า เรา เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งทั้งตัวเน่เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้พร้อมกันผมเลยรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่า ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่น หรือว่าแบบต้อง ต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศของต้นสังกัดนี่มีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
เอิ่มผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับเราแคร์ครับ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงเนี้ยครับผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับผม ผมอยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลย และผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผมผมอยากให้ อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลยใช่ไหม
ครับผมผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุข ถ้า และและและผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืมและ
ทุกคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการพูดจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหมครับ
ครับจริงๆเราคุยกันครับเราเราคุยกันผมจริงๆเราคุยกันเราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
อ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณ
ใช่ไหมข้างรักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
ยอมรับยอมรับออกมาซะดี
ทำกันซะดี
อ่ะอีก ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาในในทวิตเรื่องว่าการใช้ลิขสิทธิ์เพลง
ครับ ครับครับ อ๋อ ครับผมว่าจริงๆน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือว่าคือทาง จริงๆทางตัวผมเองในในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้ <laughs> แต่ว่า พอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวทีมงานของผมเองทาง partner ผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เราขอเราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอน process แหละ ที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้าใจทั้งสองฝ่าย
เข้าใจ
เข้าใจ
เนาะ
ตรงกันแล้ว
กันดีครับเข้าใจกันดีครับเข้าใจตรงกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ